สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับนุ้งนิ้งอีกแล้วเนาะที่เต็นท์รถ Ae Autocar ค่ะวันนี้นุ้งนิ้งนะคะก็จะมารีวิว Mitsubishi New Triton นะคะตัวพัดเนาะ GT ปี 2019 ค่ะเครื่อง 2.4 2.4 นะคะ 2.4 เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูออปชั่นกันนะคะว่ารถคันนี้มีอะไรเด็ดๆบ้างค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ค่ะเราก็มาดูตรงตาไฟก่อนเลยเนาะตาไฟนะคะเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็มีไฟ daylight ตรงนี้แล้วก็มีไฟตัดหมอกข้างล่างนะคะไฟตัดหมอกเราไม่ได้เปิดให้ดูเนาะแต่คือ นี่ค่ะกระจังหน้านะคะเขาทำออกแบบรูปแบบออกมาให้เหมือน ปาเจโร่สปอร์ตเลยนะคะแต่ออกมาเป็นในรูปแบบของกระบะเนาะ นี่ค่ะทุกอย่างมัน smooth กันหมดเลยจากฝาถังมาฝักฝาเนี่ยกระโปรงรถมานี่เป็นแบบว่าโครงแบบว่าเหมือนปาเจโร่สปอร์ตเลยแต่ออกมาในรูปแบบของ กระบะค่ะ ค่ะแล้วเรามาดูตรงที่ล้อนะคะ ยางนะคะเป็นยาง Bridgestone เนาะ2นี่ไหนเราจะดูให้ค่ะยาง Bridgestone 265 60 ขอบ 18นะคะ แม็กนี่ก็คือพูดง่ายๆว่ามาจากศูนย์ยังไงก็คือมากับเราอย่างนั้นเลยเนาะแล้วก็คือว่าถ้าเราจัดยอดเต็มอ่ะเราก็จะได้ลูกค้าอยากได้อะไรอยากได้แม็กแบบไหนก็คือเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาดูที่ตาไฟนะคะตาไฟเป็นตาไฟของเป็นตาไฟไฟฟ้าเลยเนาะเปิดปิดล็อกยังไงก็คือจะปิดอัตโนมัติเลยถ้ารถล็อกปุ๊บตาไฟก็จะปิดอัตโนมัติเลยเนาะ ค่ะแล้วก็มาดูนี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็มีเป็นโลโก้นะคะไททันพัทนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มีปากเป็ดเนาะที่ขอบตรงนี้ มีกล้อง หลังกล้องหน้ามีพบนะคะก็คือเป็นกล้อง4มิตินะคะคือ ครอบคลุมรอบคันเลยนะคะเกี่ยวกับกล้องเนาะ แล้วก็นี่ค่ะตรงนี้คือจุดเด่นของคันนี้เลยคือเครื่องนะคะเป็นเครื่องของเครื่องมาเวลนะคะคือเครื่องที่แบบว่าอยู่ในรถพวกประเภทแบบว่ารถแบบรถตัวสูงอ่ะก็คือรถตัวท็อปอ่ะปาเจโร่สปอร์ตก็คือเครื่องมาเวลนะคะคือเครื่องเขาดีมากอยู่แล้วเพราะมันเป็นตัวท็อปเนาะ ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็มีเป็นบันไดขึ้นเนาะเพราะรถคันนี้เป็นรถตัวสูงนะคะ นี่โอ้ชัดค่ะแล้วเป็นระบบเครื่องนะคะเครื่องก็ 2.4 เนาะเครื่องแน่นๆของทุกอย่างที่ออกมาจากศูนย์ยังไงมาหานุ้งนิ้งอย่างนั้นเลยดูที่นี่ค่ะสีโอ๊กยังอยู่ทุกจุดนะคะ สีโอ๊กยังอยู่ทุกจุดนะจ๊ะน็อตไม่เคยไขนะ นี่สีโอ๊กมายังไงจากศูนย์นุ้งนิ้งยังให้อย่างแบบนั้นเลยนะ แบตใหม่นะคะ นู่นค่ะน็อตยังอยู่นะคะ ค่ะนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปชมข้างในเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนค่ะรถคันนี้เป็นรถตัวสูงนะคะแล้วก็จะมีบันไดให้นะคะบันไดยังใหม่อยู่จ้าส่วนนอกจากบันไดนะคะยังมี no bar ด้วยค่ะ no bar ไว้บรรทุกของนะคะที่เขาชอบบรรทุกจักรยานบรรทุกเสื้อผ้าบรรทุกของหนักๆที่แบบไปลุยๆกันนะคะหรือว่าถ้าไม่บรรทุกของแล้วก็เอาไว้โยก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 ออกกำลังกายนะคะโยกออกกำลังกายได้นะคะคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในกันเลยค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง มาเข้าไปชมเลยค่ะ ค่ะ ข้างในรถนะคะมีลูกเล่นอะไรบ้างเดี๋ยวน้องนิ้งจะมาแนะนำเนาะอย่างแรกเลยค่ะคือพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ พวงมาลัย multifunction ก็คือเป็นพวงมาลัยที่เราควบคุมได้ในพวงมาลัยเนาะอย่างที่ตรงนี้เคยพูดไปขังคันที่แล้วเนาะก็คือเราอะขับรถอยู่เงี้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องแหงนหน้าไปมองที่คอนโซลเลยนะว่าต้องหยิบบวกอะไรโทรต้องกดนี่อะไรเราสามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัยของเราเลยก็ขับรถไปก็กดที่นี่เลยไม่ต้องเสียการทรงตัวเสียสติกันในการขับรถเลยนะคะแล้วก็มาดูที่ นี่ค่ะเราดูที่นี้ก่อนนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูตัวเด็ดนะคะก็คือ กีกล้องหลังค่ะดูกล้องหลังนะคะว่ากล้องหลังที่น้องนิ้งบอกว่ามันเป็น4มิติมันเป็นยังไง นี่ค่ะ4มิติก็คือมันจะควบคุมแบบว่าครอบ รอบคันน่ะก็คือ ข้างบนน่ะก็คือเราจะรู้เลยนะว่าเราอยู่จุดไหนมีรถข้างเรากี่คันหรือจะทำยังไงแล้วก็มีตัวบอกนะคะว่าถอยหลังยังไงองศายังไงอะไรก็คือมัน perfect มากเลยนะเกี่ยวกับกล้องหลังก็คือตอนนี้ก็คือมาแรงนะ ค่ะแล้วก็ส่วนที่เกียร์นะคะมาที่เกียร์เนาะเกียร์ถอยหลังนะคะจะไม่เหมือนรถ เกียร์กระปุกทั่วไปนะคะถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆเนาะก็คือเกียร์ถอยหลังเนี่ยคือเราจะต้องแบบว่ากดลงไปก่อนแล้วก็ไปที่ตัว R ข้างหน้านะคะนี่แล้วก็มี ปุ่มบังคับทุกอย่างนะคะเหมือนรุ่นอื่นเนาะเป็น ระบบแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้นะคะแล้วก็มี ตัวนี้นะคะนี่คือตัวเด่นของคันนี้ก็คือเหมือนแบบว่ารถอะสมมุติว่าเราจอดอยู่กับที่ใช่ไหมถ้าเรารถเราจอดอยู่กับที่อะ มันจะดับไปเองนะแต่ถ้าเรากดปุ่มเนี้ยไว้อะให้มัน on อะก็คือสมมติเราดับเนี้ยแล้วพอเราแค่กด เหยียบคันเหยียบ คาร์ดนิดเดียวอ่ะก็คือรถก็จะติดละเหมือนจอดไฟแดงปุ๊บรถมันก็จะติดอัตโนมัติแล้วนะ โห ค่ะและที่น้องนิ้งบอกนะที่อยากให้ดูจุดเด่นของคันนี้เลยคือนี่เลยค่ะ ไมล์ค่ะดูที่เลขไมล์นะคะ 39,335 กิโลเมตรนะคะวิ่งไปแล้ว ดู QR code คือยังอยู่จ้ายังอยู่จากศูนย์ยังไงก็คือยังอยู่อย่างนั้น ส่วนนี้นะคะ หน้าปัดเนาะมันจะแสดงทุกอย่างจะไม่ว่าจะเติมน้ำมันจะเตือนทุกอย่างเลยปิดรถลากงแล้วก่อนคือเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าไฟฟ้านะคะ ระบบแบบว่าเป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ ตามนี่ค่ะแล้วก็ถึงถ้าเราอยู่ๆแบบว่าเราแค่อยากจะจอดรถเฉยๆไม่ถึงกับต้องล็อกรถเนาะเราก็สามารถควบคุม ให้กระจกมันปิดได้อัตโนมัติเองนะคะ ส่วนที่คอนโซลนี้นะคะเป็นปกติเลยเนาะ เป็นเบาะอันนี้เป็นเบาะนิ่มนะ รวมๆแล้วคือนี่ค่ะมีตัวโหนนะจ๊ะก่อนขึ้นรถเพราะมันเป็นรถตัวสูงเนาะ นี่ค่ะที่บังแดดก็คือยังถุงยังอยู่อ่ะมันใหม่อ่ะบอกตรง มีแอร์แบ็กนะตรงนี้แอร์แบ็กนะตรงนี้ก็แอร์แบ็กนะจ๊ะ ค่ะสภาพคือ perfect นะคะเดี๋ยวตรงนี้จะพาไปดูข้างหลังนะว่าข้างหลังคอนโซลข้างหลังที่นั่งข้างหลังจะสบายดีไหม โอเค ค่ะแล้วมาดูข้างหลังนะคะข้างหลังเนาะก็คือ นี่ตรงนี้จะบอกก่อนว่าข้างหลังคอนโซลข้างหลังนะคะจากนั่งได้3คนนะคะแต่ว่า มันก็จะมีตัวนี้ ที่พักเนาะถ้ามันนั่งหลังเอนยังเอนแบบว่าไม่ค่อยได้จะดีอ่ะก็คือเอนนี้ก็คือนั่งอย่างนี้มีที่ใส่น้ำนะคะแล้วก็มีที่แบบวางมือเนาะเอามาดูที่ตรงนี้ค่ะ ข้างหน้านะคะเป็นแบบว่า ตัวชาร์จนะคะ ชาร์จ iPad iPhone ได้เนาะไฟก็จะเป็น 1.2 นะ 2 โวลต์ แล้วก็มีที่ล็อกตรงนี้นะคะข้างหน้านะคะแล้วก็ส่วนเบาะนะคะเป็นเบาะแบบว่าเบาะระบายนะคะเป็นเบาะระบายแบบว่ากันความร้อนได้นะเป็นเบาะระบายเบาะ ค่ะข้างหลังเนาะ ค่ะก็แนะนำจนจบแล้วเนาะ มันยังไม่ละเอียดมากเนาะแต่ถ้าลูกค้าอยากจะแบบว่ามาศึกษาหรือมาดูเองได้ที่ร้านเลยเนาะเต็นท์รถ Ae Autocar นะคะมี2สาขาค่ะสาขาพนัสนิคมแล้วก็สาขาพานทองนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งที่อยู่ไว้ที่นี่นะคะว่ามีที่ไหนบ้างเนาะและส่วนราคาคันนี้นะคะเป็น Mitsubishi New Triton Plus GT เนาะราคานะคะเราขายอยู่ที่ 649,000 บาทค่ะถ้าบอกเหมือนคันที่แล้วเลยว่าถ้ามาหาลุงนิ้งนะบอกว่าคันนี้เราดูจากคลิปมาน้องนิ้งลดให้เลยว่าเหลือ600,000สิ630,000ถ้วนไปเลยค่ะลดให้ไปเลยแล้วก็นะคะ ยังไงก็ขอฝากนะคะฝากคันนี้ไว้ด้วยเนาะเอาไว้ดูกันนะคะเดี๋ยวแล้วลุงนิ้งจะพาไปดูคันอื่นอีกนะคะแล้วก็ฝาก โปรโมทร้านนิดนึงก็คืออย่างที่เคยโปรโมทเลยค่ะ6 บาทนะคะ ออกรถนะคะ ฟรีภาษีพรบนะคะ แล้วก็ฟรีจัดฟรีโอนนะคะ ฟรีประกันหลังการขายทุกอย่างค่ะ ลูกค้าตามใจลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลยนะคะ ฝากติดตามนะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้น้องนิ้งด้วยนะจ๊ะ